สวัสดีค่ะผู้หญิงนะคะ หาสามีฝรั่งนะ ช่องนี้ก็คุยถึงเรื่องสามีฝรั่ง หาแฟนฝรั่งนะคะ คุยถึงสิ่งที่โบทคิดว่าเป็นเรื่องดีๆกับทุกคนนะคะ พัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองดีขึ้นดูดีว่าไปนะคะ ใครที่มาฟังแล้วได้ประโยชน์นะคะผมก็ดีใจ ใครที่ฟังแล้วไม่เห็นด้วย ฟังแล้วไม่เข้าใจ ฟังแล้วไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ผู้หญิงหลายคนหาสามีฝรั่งแล้วไม่เท่าทันก็เป็นเหยื่อของสแกมเมอร์เยอะแยะ ผู้หญิงที่ฉลาดน้อยคิดไม่ได้ เลือกผู้ชายมาสักคนหนึ่งก็ได้ผู้ชายที่ไม่ดีก็มีนะคะ หรือผู้หญิงที่ฉลาดเท่าทัน แล้วก็เลือกผู้ชายสักคนหนึ่งมา แล้วก็คิดว่าดีแหละถึงเลือกเขา ปรากฏว่าอยู่ด้วยกันแล้วไม่ใช่ ก็ตัดสินใจทนอยู่ก็มีตัดสินใจแยกกันก็มีนะคะ หลากหลายนะคะ เราจะเลือกใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะ เราก็ต้องมีความเฉลียวด้วยนะ คิดเยอะๆนะคะ สิ่งใดที่ผู้ชายร้องขอให้เราทำไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้ ถ้าเราพิจารณาเห็นว่าไม่ดีกับตัวเองเลย เราก็ปฏิเสธเขาไป เราไม่จำเป็นจะต้องเอาใจเขาเพื่อจะให้เขามาชอบเรา การที่เราทำอะไรที่เราไม่เต็มใจเนี่ยเป็นอะไรยังไง คุณไม่เข้าใจหรอว่าการที่เราไม่เต็มใจที่จะทำแต่เราต้องทำเพื่อที่จะให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยมาชอบฉันน่ะ ผลที่จะเกิดตามมา มีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ คุณคิดดูดีๆนะ ถ้าคุณทำสิ่งที่คุณพอใจจะทำแล้วผู้ชายก็เคารพในการตัดสินใจ แบบนี้ก็มีอะไรที่เกิดขึ้นในวันข้างหน้าที่แตกต่างกับการที่คุณต้องทำในสิ่งที่คุณไม่เต็มใจแล้วผู้ชายอยากให้คุณทำแล้วเขาก็ไม่เห็นด้วยเหมือนแบบไม่พอใจอะเมื่อคุณปฏิเสธอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรที่ทำให้คุณคิดได้ว่าถ้าคุณเลือกผู้ชายคนนั้นไปเนี่ยแบบที่มันแตกต่างกันนะจะเป็นยังไง ผู้หญิงที่มีสามีต่างชาติแล้วไปอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ มีหลายแบบนะ มีทั้งคนที่ชีวิตสุขสบายมีความสุขไปท่องเที่ยวอยู่บ้านอยู่กับลูกอยู่กับสามีก็มีความสุข มีชีวิตที่หรูหรา สามีให้เงินดี สามีให้เงินใช้ สามีดูแลดี อยู่บ้านปลูกผักทำสวนดูแลสามีอยู่กับบ้าน สามีไม่เคยพาไปไหน ก็มีนะ เยอะแยะอ่ะ สิ่งที่คุณไปดูอ่ะ ก็เป็นข้อมูลอย่างหนึ่งนะ ที่คุณน่าจะเอาไปคิดถามตัวเองว่า ฉันอยากมีชีวิตแบบไหน ฉันจะเลือกผู้ชายยังไง แล้วตัวเองอ่ะ มองตัวเองแบบไหน มองว่าฉันก็มีค่า ฉันก็มีความฉลาดระดับหนึ่งนะ ฉันก็ต้องเลือกผู้ชายที่คู่ควรกับฉันสิ หรือมองตัวเองว่าก็ฉันไม่มีความรู้ ฉันต่ำต้อย ฉันไม่ได้เก่ง ผู้ชายเขาจะมามองฉันหรอ ฉันก็ต้องเลือกผู้ชายแบบเท่านี้เท่านี้เท่านี้แบบนี้สิ คนที่มั่นใจว่าฉันดี ฉันก็ต้องเลือกผู้ชายดีๆอันนี้ดีค่ะ คนที่มองตัวเองว่าไม่ดีแล้วคุณก็จำกัดผู้ชายที่คุณจะเลือกเนี่ยนะโบอยากให้คุณน่ะคิดมองตัวเองใหม่ คุณเป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่ง อะไรที่คุณมองว่าคุณไม่ดี สิ่งที่เปลี่ยนได้คือคุณก็พัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองดีสิ ดีในสายตาของตัวเองไง ไม่ใช่ดีในสายตาใครนะ แล้วคุณก็จะได้เลือกผู้ชายที่คุณมองว่าเขาดีเขาคู่ควรไง จะทำให้ชีวิตฉันดีแบบคนเนี้ยที่ฉันไปดูมาอย่างเงี้ยนะ ความชอบของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันนะคะ คุณก็คิดเอาเองว่าตัวเองอยากเป็นยังไงในชีวิตคู่กับผู้ชายต่างชาตินะ หลายคนนะไม่ได้อยากจะไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ใช้ชีวิตแบบลำบาก แต่ทำไงได้อะก็เลือกผู้ชายคนที่ต้องมีชีวิตแบบนั้นไปแล้วไง คุณที่ยังไม่ได้เลือกใครอะคุณคิดดีๆ พิจารณาดีๆ ถามตัวเองดีๆนะว่าจะไม่พูดเรื่องเงินหรอก เพราะโบ๊ทอะไม่ได้สนใจเรื่องเงิน ถ้าผู้ชายให้เอาไหมเอา แต่โบ๊ทไม่ได้เลือกเขาเพราะเงินตั้งแต่ต้นแล้ว แต่ป้าโอ๊ตต้องมีแต่ให้คุณฟังนะ เลือกคนที่โบ๊ทอะพิจารณาแล้วว่าโบ๊ทจะไม่ลำบากกับเขา เขามีเงินดูแลโบ๊ทได้ไง โบ๊ทไม่ได้หวังว่าจะได้เงินอะไรจากเขาอะใครจะมองว่าแหมทำเป็นโลกสวยดี โลกสวยค่ะ โลกสวย ชีวิตสวย ไม่มีมลพิษให้สุขภาพจิตแย่ไงคุณ ค่อยๆดูค่อยๆเลือกนะคะ อย่าลืมว่าตัวเราเรารู้ว่าเราเป็นอะไรแบบไหนยังไง เราปรับได้ถ้าเราไม่พอใจในสิ่งที่เราเป็นปรับให้ดีขึ้นได้นะคะ เลือกคนที่มั่นใจว่าอยู่กับเขาแล้วเขาจะทำให้คุณอยู่ดีมีความสุขอะไรที่เขาร้องขอให้ทำตอนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเนี่ยคุยกันใหม่ๆเนี่ยไม่เต็มใจจะทำก็ปฏิเสธไม่ต้องทำเขาไม่พอใจก็ปล่อยเขาไปคุณนะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีบายสวัสดีค่ะ